แต่กองบ่หายได้ <laughs> เสือถุงยางเด้อ หัวงัวบ่มวยกระดูกมันเป็นช่วงขังอ่ะ
เออสวัสดีป้าเหรอ
เนี่ยเครื่องอบไหมเขาซื้อมาสองห่อ
ลบลบไปยัง
อบไหม
โอ้ไหม
สวัสดีป้า
บ่มันช่วงเต้มันเลย สบายดีสบายพอตู้ไม่ตู้
ถาม สบายดีใช่ไหม
ข้าจ้าง
ไป
คาราบาวของคาราบาวดอกของหนู
ไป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 ไทยอีกอ่ะคือตายอ่ะ
อาจจะมาพักดูไหม อ่ะสบายดี
ตะควร
เดี๋ยวเบิ่งดูหาตัวนี้หัวก้อนนะได้ ถ้าเราไปบอกเรานะ ไปแล้วแม่บอกคือเก่า ฮะไปบอก มันหนาวลูกไปไปไปเอมเอาได้แก่ค่ะ เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งมานี่มาสบายดีป้าลุงก็ดุ เอาเห็นท่านบ้านเสียกับเพื่อนแน่นะเบิ่ง ลูกสาวข่อย อ้าเสียเสียเสียอ่าน เปิ้นเบิดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สบายดีป้าลุงแม่น่ะเอ้า
สวัสดีป้าลุง
ไป อัดไปเดี๋ยวบอกเล่าสั่ง
ให้บอกกินนะ
ฮะ
ยังไงหอดหมอน่ะ
ห่อนเพิ่นวะ ให้ประตูไปใช่ค่ะ โอ้
ประตู
กินกินอะไร ปวดบอกแปลกบ่ เนาะ ไปแดดส่องให้พี่น้องเอ้ย
อย่านั่งถูเด้อประตูมาเลยเด้อ
ตอนนี้ก็พาน้องพิงมาดิดน้ำมิตู้คือเก่าโดยกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องปลาดุง เอฟ ซี โอ้เท่าประตูก็ มึงเสือยิน เสือยินมาเลยโห
ตู้ไหน
เฮ้ย
เสือนั่นได้จ้ะ
ย่าเฮ็ดบัดนี้
โอ้ยุ่ง
เอาไปแม่รถเอ้ยล็อกนะค่ะ
สิเว้าหยังบอกอย่าเฮ็ด คือเพิ่นน่ะมันว่าจะเว้าหยังเว้าหยัง
เอาเฮ็ดเอ้ยให้กะโอ้ยเพิ่นน่ะเอ็มหยอกชื่อๆเพิ่นน่ะ หยอก
มาดินรู้ก็เฮ้ยน่ะ
แต่ย่านลุงให้ดอกเอ็มหยอกชื่อๆเพิ่นน่ะ
อย่านั่งอย่าอย่าอย่าขี้
นะเอาเนี่ยมาให้เจ้าไปอบ แต่กองบ่หายได้ <laughs> เสือถุงยางเด้อ หัวงัวบ่มวยกระดูกมันเป็นช่วงขังอ่ะ
เออสวัสดีป้าเหรอ
เนี่ยเครื่องอบไหมเขาซื้อมาสองห่อ
ลบลบไปยัง
อบไหม
โอ้ไหม
สวัสดีป้า
บ่มันช่วงเต้มันเลย สบายดีสบายพอตู้ไม่ตู้
สบายดีใช่ไหม
ข้าจ้าง คาราบาวของคาราบาวดอกของหนู
ไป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 ไทยอีกอ่ะคือตาย
อาจจะมาพักดูไหม อ่ะสบายดี
ตะควร
เดี๋ยวเบิ่งดูหาตัวนี้หัวก้อนนะได้ไหมเอ้ย
ตะควร
หัวโตน้ำหนักนะเบิดแล้วมันอ่อนเลยตัวนี้มันอยากต้องอบเอา
อืมถ้าอบเอาก็ได้อยู่
เบิ่งหน่อยไหม
แล้วนี่อย่างนี้ของลุงไม่กิน
ยังถ้วยแก้ว่าถุงยัง
บอบอสวยเพื่อน
เป็น เป็นกระแตย่างหรือกระแซบแต่ว่าแบบ
อบมั้ง
อบเอาถึงคือถาพอนะต้องอบเอา ก็บ่ได้
แม่ขวดจุ บอกบอกเลยเห็ดของชายแล้ว
มันโตมานั่งพี่ว่าบัดนี้นะ
บึ้มไปเลยนะ
ฮะ
บ่ได้นั่งบ่ได้นั่งดินติ
อืม
ให้ฉันนะเอ้าเต็มในบ่อนะ ได้ทรายอ่ะ
เอ้ยน่าประถามกี้นะ เอ้ยเราก็จะใหญ่เนาะ
ไอ้ที่ชายจะหยอดอยู่นะ หยอดเป็ด
ลงเพชร เอฟไปเดี๋ยวป้าเดี๋ยวดู เอฟ
ไข่ป้าเลย
หมุนดู
หมุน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 
หมุนดู
หมุน
ผู้หลังแดงแท้
หานุ่งในส่งหายาวคือหมูเนี่ยนั่ง
เอาเสร็จ เบิกแม่มือ
ใช่ป้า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 สิปั้นให้ได้เครื่องนะ
ลายแล้วนะ
สิทิมจะกับอันดาเครื่องน้องพิงบ่
อ๋อค่ะค่ะจุดจุดจุดไม่ใช่ เมียไปกดหน่อยทราย คงไพ่คุยเล่าว่าน่ะเออ
กินขวดขวดเดียวสองคน
ไอ้ เสื่องเสื่องเสื่อง
ยังไว้ ไม่ได้เดี๋ยวมันปิวอะ กล่องนี่ชื่อสิบหกพันมันได้มาไว้ใส่ของในตู้เย็นมันบ่มีกินนะ
ป้าเออทับไป นี่นี่นี่
ชื่อสองกล่อง
นี่นี่เอ็มเดี๋ยวกด
ใส่ตู้เย็นดังมันดิ
อืม
นี่ได้เสียงไหมเสียงไหม
ใช่ละ
ป้าเธอจบกินน้ำไปตักน้ำบัด คักแล้วคักนี่ว่าหายมานะ
นี่แล้ว
บ่แม่นคือน้ำไปตู้นี่เกี่ยวดินไส้
ถามมานะย่างไปกันเอ้ย จะไปยังลูกน้องพิงบ่สำบายบ่สำบายยังเป็นโรคยังลูกเป็นโรคอยากไป
เออ
เออ
ไปหาหมอจะได้บัด แต่
<laughs>
มัดเมียนได้บ่
ถามมาเป็นโรคอยากไปหันไพ่ปัวได้ปะไปขึ้นไปตุลาหนนั้นพอไปจันบอกกินก็ยากข้าวนั่นแม่พอนะ
น่านน่านน่าน เป็นย่านนะบุ
เนี่ย
ทับทับทับเอ็ม
เนี่ยแต่
เอ็ด เอ็ด อืม
เหนื่อย
โอ้ my god
จะมาเช้าหรือบ่
ฮะ
มาเช้านี่
มาวังหาโมงนี่
แจ้งซะด้วยนะยะ
อืมแต่ว่าว่าจะมาตั้งแต่สี่โมง
เอามาสี่โมงยันฉันปือ
<laughs> ญาติเรายังเราไปกี่ฝุ่นได้
เนี่ย นี่นะนี่นะ
จ้ะ
คงก็หอนจะแซ่บอยู่คนว่า
แล้วก็หอยเนี่ยถุงละพายตึกป่านะ
อันอันนั้นกาอันยังเป็นหูปอยู่คนว่า
อ่า เออ
ตัวประตูคนย่านเท่าฉันปือแต่เก้า
แต่สิ
มา
แต่พอได้โชว์บ่
หาแม่นางอะไรอบแล้วเอาเฮ้ย ได้ไปเจ้าไปพักมันเร็ว
ว่าไม่ได้กูไปได้กินแน่เนาะแต่เตาไฟ
อืม กิน
ไปอย่างยัง
อะไรวะ
โอ้ไปแล้วนะ
ตำรับข้าวตำมือแล้วเนาะ
บ่มีบ่มีกระดูก
ปลา ซอยสะดำผ้า
เอา อบ มา มา
โอ้พออ่านเฮาสิแกงยังได้ตอนเฮาแกงยังละ
เออบ่อยสำดำผ้าไว้แห้งเนาะ
<laughs>
เพิ่นได้รถหันได้เพิ่นได้รถแต่กันแต่มันแจ้งเนาะ
เห็ดหูลูกเดี๋ยวรับไปเลยนะ
มาลูกเหล่อยู่หน้าเท่าเครือ แล่นไปท้องหันพ่อนี่เพิ่นน่ะเพิ่นเห็นอยู่ตึกป่า มาบุญมาเจออีกแล้วนี่
อืม
มาเจ๋งอ่ะ
เอ้าแต่ลุงทองเห็นยังอะไรพุ่นน่ะเห็นยังอะไรพุ่นน่ะ
อยู่ทางหน้าเหนือกันเพื่อนเอาคนเข้ามาจากหลายหลายเสียงรถไถวะนี่
น่ะ ลุงนี่ว่าจนไล่ตาแล้วบอกกับเช้านี่
เออ
เออ
เสียงรถไถบุญวันบุญบ้าน
ตามไม่ตามคำบอกกันว่า
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งของไม่
สามคำบ่มานี่
งานแห้งคักกว่า
สามคำ วันอาทิตย์
ยัง
นี่ยา
อืม
คักอันนี้เนาะ
เด้อยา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 
มาชวนไปอันวัดบ่วะ
ดินนะเจาะเลยดินน้ำโอ้ยกระตักดินมันก็กินน้ำไม่ได้แล้วบัดนี้
ว่าน้องพิงพักเรียน
ไปมั้
เอาไว้ไว้จะถอดกระเทียมไว้
ฮะ
ไปมั้
ก่อนแล้วมันถอดมันเรื่องที่มันก็เทพื้น
ถามผู้อยากไปแล้ว เฮามาไปกับพาไป
เนาะ เนี่ยก็
เฮาไปคุมืออยู่แล้วเฮากายไป
รอให้ลูกไปได้ออยให้บอลบอก
โอ้ยทีมันนี่หลบทีมันดินทีมันมาที่
คนรอ
รอให้ลูกไปพิง
ตู้สิถามนี่
ลูกให้รอให้อันนี้ ลูกชายก็ ลูกสาวไม่เย็น
ถ้าว่ากินฮอดประตูก็ไม่ตู้นะ
มากอดแม่
ป้าป้าดังป้าเออเอาไว้บัดนี้
มาก่อนแล้วนะแม่วันนี้
มาแพงเลยแพงเลย
มาเด้อเลย
มาแก้แพงเลย
มาที่ตู้สิถามนี่
นุ่งนุ่งเสือกันยาวให้กระถอด
ไว้ไม่ตู้สิถามมาไว้
มารักกันรักกัน
กว่าตรงดอกตรงยางที่นั่นที่นี่
อืม
เทปลายด้วย
ผมมาใช่ ยาง
อย่าลูกอย่าอย่าอย่า
ผู้
น้องใช่ยังนะใช่เบิ่งยังนะเบิ่งน้องชายไปลูกไป
ก็ เอาไม้ปลูกเทจูไฟ
ไป
เอาเพชรวะ
เอาเป็ด
ไปต้มมันตอนเว้นนี่บ่
เอาไปเนี่ยเขาชุ่มไม่น้องเขาเนี่ย
เอ้าชุบไม่น้องให้
เอาชุ่มบุญนะ
เอาสุ่มบุญบุญมือเลยนะ
จักมือมืออะไร
เงียบคำหนึ่ง
ให้มันทำหนึ่งห่อกระต้ม
ยังไม่ถึง
ป้าตัวผู้ชิเพ่งอีก
เอาเพลงเด็กเฮมเนาะ
เดือนหน้า
เดือนหน้าผู้
เดือนนี้โอ้ย
บ่เดือนนี้
เอ้ามื้อนี้มื้อนี้กะอันหาชีอะไร
สิบ สามคำ
ออกไม้บ่นี่นะ
ไม่สามคำ
ออกไม้สามคำกับออกไม้แล้วก็ต้องเพ่งก่อนแม่นบ่พอ
อ่าภาษานึกสกันแล้วตลอดนะ
เพ่งก่อนจังแฮมแม่นบ่
มันคิดไปมึงคิดมึง
ชิบปลายมือพอละ
มันสิบมืออะไรมีแต่อยู่เป่านะ
อืมแต่ผู้เพิ่นจัดงานเขาเดียวเนาะ
มาเลยเลย
โอ้ยเขาห้อน
เขาเดียว
แก่ไหม
ขี่
เพ่เนาะ
แปลกได้ฮะ
แต่ผ้าต
พิงอั
บ่
ี
นเอ็มไหม
บ่ฮะ บางๆนี่นะ
อืม
อย่าไปทุบใส่กะโหลแล้วหม่องเทนะนี่นี่นี่ใจเย็น ไม่นี่
น่ะคิวนะ
กระโปรงมันกว่า
เฮ้ย
น้ำ
หมดยุคละ หมดยุคเอากระโปะละ
กระโปรงเจ้าน้ำจะดิ้นนะนางยาแม่ยาแม่
โอ้ยจะชักบอกว่า
ท่านตู้ไว้มาได้ผลิตชายตู้แบบนี้
ไปหน้าป้ากันไหม ไปหน้าพ่อไปแล้ว
ไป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 ขี่รถไถไปป้าไป
เนาะเราว่ามานั่งดินน้ำตู้พี่นะมาที่ตู้ที่ถามนี่ไปเฮียนนะเบิ้ง
ไอ้บิวให้ว่าไอ้บิวน่ะ มาได้
เบิ้งเป็นเป็นเรื่องอะไรดีเลย
คือมาจัก
ให้ห่าน
คือมาโยกเอื้อยแน่ บอกคือมาโยกเอื้อยบ่น่ะฮะ ตัวไอ้ใด
อยู่จะตักดินชายตู้จะยาเฮ็ด
อย่าให้ลูก
ยายายานั่งยายา
อย่าลูกมะนาวอย่านั่นน่ะ
อย่าเรื่องไปตู้เชเทือนนี่ ไปตู้เชเทือนไปเบิ่ง
ค่ะ
เออเฮือนตู้ยังบ่แล้วนี่
ว่าไปเบิ่งอยู่นะ
มันมีตู้สิเทอยู่นี่มีตู้เราหาเงินซื้อปูนอยู่นี่
หาเงินซื้อปูนแน่เพิ่นมาเบิ่งในเช้านี่ เพิ่นอยากได้สิบล้านแล้วเบิดเครื่องน้ำ
ใคร
ไป
เพิ่นเบิด
สิบเอ็ดถึงนะพ่อ
เพิ่นอยากสิบเอ็ดแล้ว
แล้วต่อไปสิบละ
หักว่าสิบล้าน
จะได้หรือบ่
ได้แต่ว่าก่อให้
ได้ มันบอกเลยได้สิได้ได้ได้
กระปุกก็มาคืนข่อยเด้อกระปุกก็เด้อ
ก่อเพียงนี้
จะก่อพี่
บ่ก่อ
โอ้ลูกไปสิเทนี่เพียงหัวเสาเพิ่นโอ้
แต่เพื่อ
ขี่งัวก็ชวนไปรับการรถไปยังจังไร
ข้าวไง
<laughs>
มันยอมไข่ยังไง
มาพอแก้ให้มา
เฮ้ย
มาเลย
เทขึ้นควรบ่ข้างหลังบ่
ดังเฮ็ดดังท่าเนี่ยกะเทเขาก็
แม่ชิเมื่อป้าเจ้าก็
ยานะยายายาจะดิ้นในนั่นแม่เฮ้ยน่ะให้มาน่ะ
อืม
นี่ล่ะ
มาเอื้อยไปดิน้ำเอื้อยไปลูกไปนุ่งเสื้อแขนยาวลูกหลาไปทำนุ่งชุด
คือเรา ใช้ชายเด้ ชายดิ้นทั้งใดก็
เบิ่งนะ
ไป
เบิ่งนะ
ก่อเฮือนครัวทางหลังบ้าน พอได้เดือนหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ เครื่องของเพิ่นเพิ่นว่าสิบล้านนะ
แล้วก็เฮ็ดหลังคาตั้งเสา
ครัวสัวข้าวอะไรเนี่ย
หนึ่งอยู่นี่ละ ลาผลโตก็เต้นจะบ่มีหนึ่งเนาะ
อืม นี่น่ะ เพิ่นว่าไผมาเบิ่งกะ แม่งควมนะบุญตอกมามันกวงงามเลยบัดไปจุไผจะแตกบ่ได้เขาว่า แล้วบัดนี้ใช้กระเลอะบงนี้บัดนี้น่ะนี่น่ะเพิ่น
ตามา ตาตาลูกตาลูก
หนูรอบประตูไอ้ฉันอยู่ไรเอาไว้อยู่ มีจากพามาเรื่องของกินซ่าเบิดนะใครแน่
นี่น่ะกวมแล้ว มากอันนี้นะนะมาก
มาเลยกวงเพื่อนเขาเลย
แม่น นี่น่ะมาปูนี่นี่
อืม
ดูนะ มาไว้ไว้ไว้
ออกมาเนี่ย
ไว้ผมสู้บอก
กวมกวมกับไหลเลยบ่
เออกวมด้วยไหลอ่ะ นี่น่ะ กอมัน
คาคาเสานี่ไปพุ่น
เออไปพูด
กวมของน้ำเดี๋ยวเฮ็ดจะสิเทหมองนี่ล้างเฮ็ดกิน
เออเท
กอกไหลก็ต้องได้เอาออกแล้วติ
เอาเบิด
หมายถึงว่าสิตัดมันไม่เทไปได้ให้ตัดแค่ขาพุ่นหมอนมันคือจ้าแบบนี้
ต่อต่อคือเฮือนเฮาอ่ะเด้ต่อท่อใส่
ตัวท่อแบบนั้นนะ
อืม
คำเห็ดให้เหรอ
ว่าสิจงพักจูนี้ออกนี่แน่
แม่นนะใส่วงกบอ่ะ
เอากบนะ ทำมันบ่ทำเขาใช้บ่ได้ก็ชื่อไม้มันกบวงหนึ่งเท่าไหร่เด่น
ฮะ
สองแสน
สองเส้นห้า วงหนึ่ง
นี่ก็ได้อยู่นะโจออกมาได้เฮือนโจตัวเก่านี่ แต่งไม้นี่
น่าตู้เย็น <laughs> คือบ่แลกขนมกินเอาตู้เย็นนี่
เออใส่หันใส่หนีมีได้น่ะ
แรกไปทั้งเขา
ฮะ
มันบ่มีผู้นั่นนะเดี๋ยวนี้
ใส่จอกใส่แจกเมียนอยู่
ใส่เนี้ย
ผู้มีไพ่อยู่ให้อยู่หน้าคำว่าคอจะให้เขาดอกเขาได้
เฮ้ยมึงไปได้จิกล้าเอา
ฮะ
เบิ่งมันชอบบ่ได้เบิ่งแน่ทางนั้น
สด
โอ้ย
แม่นอยู่ทางนี้ไปเบิ่งแน่ทางภาคนั่นนั่น คือปึ้งอยู่
ผัก สดมันพอแห้งแล้วเนาะ
ให้ขี่รถไฟฟ้าน่ะ <laughs> โอ้เป็นวัดชอง
เสานี่ก็
มันขอบกระรูปนี่มองเอาไว้
ของลูกมีเย็น เบิ่งหน่อย
เอาไว้แม่ได้เล็กน้อยไปได้ขนมกินนะฮะ เป็นเล็ก <laughs> ไปข้อ
โอ้นอกไรแล้วเนาะตอกตะปูไม้มันไล่นั่นคือจับไม้มันเป็นยางไม้วงกบไม่แดงครับ
จน
ออกมาน้ำหกหรือเข้าไปเล็กกู
ถ้าอันเฮือนงามบัดบกล้าหลังไฟใส่หวานนี่ไป ไปต่อมาก็เถอะ
ก็คือแบบสิเอาขึ้นมาอยู่
เจ้าว่าเราจะบอก
อืมแต่คือไป
บอก เฮ็ดตัวนี้ได้เจ้าว่า
ป้าเนี่ยเฮ็ดแท็กซี่ได้ไหม ซื้อเฮ็ดเช้ามาแล้วก็เฮ็ดแท็กซี่ช่องอันมุ่งเอาพ่อให้เครื่องน้ำนี่
ไม่เห็นแล้ว
<laughs> เอา
นี่เจ้าว่าเราจะบอกหนึ่งเขาอยู่มานอนอยู่นี่ไปยัง
เออหอกดี
ย่านอยู่
เออ
แล้วมีนะเช้านี้นะเช้านี้นะ
เอาสื่อสาวมา ว่าสังกะสีเฮ็ดคือของน้ำก็ได้เลยเฮ็ดเครื่องครัวใช้ปกเยียบอ่ะ
อืม สิบล้านเนาะอืมนั่น
ว่าฉันบ่อยากได้งามฉันอยากได้แบบคือสไตล์ของน้ำนี่ก็เฮ็ดหันหน้าเฮ็ดคือของน้ำนี่ได้ไหม
เฮ้ย
เออ
เอ้า
แต่บ่ต้อง
ของมันที่ติดกะโลกะเลเนาะ ผมไม่ได้ใส่อย่างได้ประรวม ปูที่ชื่อกระยาได้วันนี้นะ
พอบอกเฮาก็มีอ่ะเด้
เออบอกเฮาก็ไล่ได้เลย
บอกเฮาก็มีเด้ทำว่าบ่อยากนั่งกับมุ้งสังกะสีเอาก็ได้เฮ็ดเฮือนครัวซื่อก็กระเทิบออกมา
อันไหนกันบอกพ่อตัวนะ
เฮ็ดช่องเดียวก็ห้องน้ำนี่
เออ
ลงนะใจชนพี่ได้แบบนี้นี่ฝนตกมันเข่าพักตูเนี่ยมันตกหยาดเลยตัวนั้นมันเบียง มันเส้นเขาพักตูพี่เบิร์ด
อืม
อันนี้ใจก็ชนพี่รถ
เพิ่นว่าบ่มักมันนั่นเขาพักกระตูมันภาพเปียกเบิด
เอากระเปียแล้วของทางนั้นมัน
อ่าหลังคา
เบียงไปสั้นที่เนาะ
ตามเสา
คือเราได้เฮ็ดเฮือนมันมีได้จักเทื่อ เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดไปแล้วก็มีนู่นมีนี่ เออเบิ่งขายงัวแหละ
เดี๋ยวงัวตัวเดียวก็ขายซ้ำได้งัวทึกนี่ก็
<laughs> ขายได้
เอ้าเอาไปเบิ่งเขาว่าตีมันไงเพิ่นบ่เอา
เอ้าบางคนบอกอยากได้ใหญ่เพราะว่าติใหญ่
ไงวะ
อืม
งัวก็งัวเพิ่นซ้ำนะ
เบิ้ง
งัวบ่แพงเพิ่นจะเพิ่นใช้หรือบ่แหละ
โน้เป็นหมายครับนะ
เท่าไหร
เพิ่นหมายซ้ำให้ห้องอีกแล้วนี่ก็
ว่า
อืม
ตาเขียดกระดิ่งครับ
นี่เห็นครัวชั่วคราว
มาพี่ขอตู้คุณพ่อ ออกเงินน้ำนี่
ของเงิน
ว่าของเงินพระแสงมาพี่
ตอนใหญ่แฮะ
ประตูได้ว่าสำลำผ้าเห็นบ่
ตกแล้วหาอยู่อันน่ะคกไปอีก เดี๋ยวกองเอาใส่ถุงยางให้เด้อกองเด้อห่วงแล้วหาที่ใช้มาได้นี่ หาใช้
เฮ็ดตอนใหญ่จำแน่
ฮะ
เอาเผื่อมันเปื่อยเนาะบุญกับ
อืมมันเปื่อยได้
เอาแต่ละ
มีคนนั้น มันเปื่อยได้เหมือนอ่อนอยู่
อืม แซ่บๆเลย ลองชิมเบิ่ง
ประตูได้เห็นเลย ดูเนี่ย ข้างในข้างในประตูถามเลย
บุญพังไง
เนี่ย
บ่ขอยานำทองมีน่ะขอน้ำแม่บุญเพิ่นมา
เป็นยังลูก
ช่วยจะได้เงิน
ประตูว่ายังลูกล่ะ เฮ้อ
มีได้เงินให้ยังอ่ะ
ประตูประตูจะได้เงินเฮ็ดยังลูก
ประตูได้เงินเฮ็ดหยังประตู
ประตูว่าอะไรลูกล่ะ
ได้เห็นเรือไทย
เดี๋ยวลานถึกเลขก้อนนี่หรอก เดี๋ยวแม่บุญถึกเลขก้อน แม่บุญชีนา ชีถึก
เลขบ่ซื้อแต่นี่หากับบ่มีนะเนาะผิงเนาะ อืม
ถ้าแม่บุญถึกเลขแม่บุญชีเฮ็ดทางเข้าให้แม่ตู้เลยหรอก แล้วเราเอานี่ออกแล้วแปลนเลยเนาะ
เป็นนะ
อืมใครนะบัดนี้
ว่าก็เอาทรายเอาหนังออกได้เอาเตียงมาพี่
เขาเทมันอีกก็งั้นเนาะมัน
อืม
เตียงมาพี่
เตียงมีสองอันมาแม่นบ่
นี่
พูดนี่
ตีแต่บ่อยากนอนบาดนี่ มาติดกันได้กับเอาสาดมาปูนอนเว้น
น่ากันอันนี้ยันเอารถไถเอาไว้นี่
อู้รถไถคราวนี้มันก็หกแล้วผู้ของแง้มพอแล้วผู้
โอ้ยใช่ค่ะ
เอ้ยเขาชอบผู้
แม่นนะผู้ ชุมหอมตัวนั้นเนาะมันเป็นนะเนาะ
อืม
มันก็เข้ามันก็ยากแน่เนาะ
บ่ยากจะจะเล่นมาพี่เล่นมาพี่แต่ก็ฮักไปพูด
มันยากมาได้ อืม
ไปเล่นแล้วอีกมา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะตารตารางเงินชาวลือขอจอด ขอจอดเด้อ
นั่นก็ออกอยู่นี่ก็
สองคันแน่นอนกะ
ขอจอดอีกคันนึง ผู้ใดผู้ทางเขาเพิ่นจะเจะนอผู้จอดเฮือนเราผู้
เอาแต่ลูกกระตูเลยให้ไปป้าพุ่นแล้ว
เออ
ป้าเงินมึงก็ได้เอา
รถช้างคนบ่อยู่เฮือนเนาะผิงเนาะ
มาชนะถึงจะได้บอกสิมาพาเทผาเฮือนสิใช่
มันจ้องสิไปไหนอีกบ่
ไปกับพุ่นแล้วคำพุ่นแล้ว ให้หมกเทไปก่อน
จะคำคำแม้กันเจ้าบ่ไปก็ พิง อยู่บ้านบ่พิงบ่ได้ไปว่าจู
หืม
ฮะ
อยู่ไม่ตู้เด้อแม่ไปเวียกเด้อ เอ้าบ่คิดฮอดเรา
อ่า
เออ
ว่ามาอยู่ไม่ตู้ว่าบ่ให้แม่เผายังอะนะ ถ้าลงเสือแบบนี้มาน่ะอย่าแก้เลยเพิ่นทำเสือแขนยาวตัวเดียวเดียวเลยใครเลย
อย่าดิ้นนะไอ้ทรายนะ
พักบ่ได้เอาหลายๆมันนั่นว่าแบ่งแม่จะตู้เนี่ยว่าพักซีพักซา
อืม
แบ่งเราเนี่ย ส่วนพักจนพริกก็บ่ได้นั่นว่าบ่ได้นั่นให้เรา
เอาแต่พักนำมาให้เรา
เอาความ โดนแต่ความเราดีนะ
นะพิงเนาะ เราเฮ็ดไรให้เราเฮ็ดเครื่องเป่าน้ำอุ่นให้สะสองมื้อนี่ยังอาบแล้วแบบนั่นมันตัดมันมีน่าจะใช่เอาไปเปลี่ยนไปจ้ะ
เบิ่งว่าเนี่ยหา
มันเปียงมันบ่อุ่น
มันเครื่องตัวมันอุ่นปุ่มอุ่นนะบ่อุ่น
ฮะ
เอาน้ำใส่
ตายกะ
ใส่เย็นอบ
ขั่วสะก้อนขั่วใส่เป็นนัวเป็นเนื้อขั่ว
ใส่เย็นอบบ่เป็น
ขั่วสะก้อนได้ขั่วมันสมัดจัง
ไปไหมไปไหม ไปพี่
ไปไหมลูก
เอาว่าอย่าเจ้าน่ะจะดอกไปไป
ไปไหมไปเฮ็ดไอ้มุกไปดูไป
อย่าใช้ ประตู ไปสูบมึงก็ผูกมัน
พ่อบอกเจ้ากระหันจะดอกหรือไปไหม
อืมบอกไปบอกเพื่อนพ่อตู้
ผูกได้แล้วเราบ่ให้ถูกไป
ไปไหมลูก
ไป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 น้ำเลือดใช่ไปเลย
ไปไอ้มุกรอเฮ็ดยังไงไปลูกไป
ไป
เบิ่งเรื่องมุกเห็นยังนะ
ท้ายอุ้มมาลองแน่
ไปไปไป น่านยังไม่ได้ถอยได้
จะพามาเริ่มอีกเริ่มบุญเริ่ม
บ่บ่พามาดอกบัดนี้จำกินชายบ่เบิดบ่พามาดอกบัดนี้
เนาะ คนดื้อนี่ มาดินชายตู้หรือมันมีเรียกนี่
มากดินกินชายนี่เด็กน้อยก็
ยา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 มือเปื้อนน่ะไม่ได้จกเข่าไอ้เป็นพยาธิครูไม่ได้บอกว่าว่าเป็นพยาธินะ
ไปลูกปะ เออเป็นเป็นนั่นแหละ
ว่าปี
อ่า
ต้อง
ตัวเราต้มกินชายลานเราดินกินชายเรา ไล่ไปเรากินนี่ <laughs> มาแล้วก็บ่ได้สนใจหยังเลย
ลูกอีกครั้งกันน้ำมันตัวกันเลยนะ โอ้มักลิ้นได้หน่อยกับขี้ดินซ่าน่ะ
ไม่ตู้ว่ายันกินชายเจือนบาดนี่ เพราะว่าเอาใช้ให้ไอ้แพ้เอากระสอบใส่บัดบ่เอาใส่
ลูกอีกคำมันหมดแล้วนักนะนางพวกเดียวแรกๆอยู่แล้วนะ
ต้อง
อืม
มันบุกแล้วนะ
ต้องตักใส่ กระสอบเมียนได้ตู้เอ้ย
เขา
ฮะ
ตักใส่กระสอบเมียนตั้งเมียน
นั่งกันเลยมันเพิ่นว่าว่า
ไม่ใช่เขาจะว่าเหตุแหละจักมือใด
อืม
เนาะเบิ่งเลย
สิก็ขี่ไพ่เขาก่อน
แต่ยังคายังคานั่นตกง่อยติ
อืม
ได้ได้แบบนี้
<laughs>
หักขี่รถเมื่อเช้านี้
คาอันเดียวอีกแล้ว
เนาะขี่รถเมื่อ
มือแล้ว
ได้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 
ได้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 แล้ว
ยังไง
มือแล้วเอา
ที่เขาว่าอยู่ได้ชีวิต ถึงว่า
อืม
กี่เก้าล้านเก้าล้านหาบัดนี้ใครเขาก็ขึ้นได้บัดนี้ก็ได้
ไปชิปช้าว่ะ
ก่อนใส่ตะนังเอาตะนังเล็กเอา
ทับคานบัดนี้ อืม บัดนี้สิบล้านบัดนี้
อืม
ได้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 ผม
สิบล้านนี่คือเครื่องของเจ้าเบิดเลยบ่
แมน
เครื่อง
ยังโมเมนแต่ปูนเด้
ยังบ่แม่นแต่ดินกับปูนเนาะ
หึ
บ่แม่นบ่แม่นนะปูนกับดินบ่แม่นนะ
มัน มันก็บ่แม่นน้ำขาวเบิดได้เนาะ
นี่เดี๋ยวของเขาในเช้าเช้า
มันก็น้ำเฮาอยู่ได้นะ
มีแต่ชาวกับอันโค้งเล็กอันกับแนวมุงนี่บ่
ครับ เล็ก
กับ
กับเขา
มัน
กับใช้พื้น
อืม
กับมัน ก็
ก็จะยากแล้วกับมันนั่นก็ชื่อเขา
เทพื้นกับดินของเฮา
แม่น
ยกเข้าไปของเขาเพิ่นก็เขาก็รับเลยเนาะ
ของแพงติ
อืมชื่อเด็กชื่อแผ่นลูซิ่งอีก ชื่อเสาอีก
ชาวก็ยังหลายไปได้หนาทำเนาะ
ว่าไปเฮ็ดเฮือนครัวบัดนี้ไปเฮ็ดงามบัดนี้เฮ็ดงามแล้วบ่กล้าหลังไฟใส่
อยู่
อย่างนั้นน่ะคิดได้ยามมันดำ
เจ๊กายเขาโคช่องห้องไม่รู้วัดสี่สิบ
หึ
โคช่องห้องไปเลย
ก็ไปพุ่นเลยบ่
ก็ประตูออกทีดีกว่าที่
แต่ว่าเรามาจะเข้ามาเฮือนแต่เราก็เลยเบิ่งมองหลังฟืนหลังไฟมันติดกระดอกกระโดแล้วก็บ่อยากดังเราอะ เลยอยากต่อเฮือนครัวออกมา คือเสา เด็กเนาะ แล้วก็ แนวมุง แล้วเราซื้อเครื่องเฮทรายมาให้เพิ่น วันนี้กระเทิบกวมกับไหลมา กับบรรดาห้องน้ำ เนี่ยตรงหลังกะสีมันกะสีหกๆในเด้อปลาลุงเด้อเนาะ สร้างคนในละสิบล้าน แต่ก็เบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนเนาะ ตั้งแต่เขาว่าทำไมก็ยังไม่ลั่นปากหรอก ป้าสันไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พาน้องพิงมาหาแม่ตู้แม่ตู้แล้วเขามาบ้าน อยากมาดินน้ำแม่ตู้มาแล้วว่าดิ่งขีดทรายให้เพิ่นไปดินน้ำเพื่อนเอื่อยเลย โอ้ อืม ไป กะโอเคเด้อนี่เนาะ ทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อน ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ที่หักแพงทั้งช่องสบุญบรรณา ตลอดมาและก็ตลอดไปโดย สำหรับคลิปนี้ก็ มีอย่างไรไปพี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำประตูเมตู้นำมาแต่นา เอาค้อนเข่ามาเนาะโดย ไปแล้วสบายดีสบายดี